เมื่อคุณกำลังจะเกลียนสาว แต่โดนเกมคุมกำเนิดซะงั้น
ดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับเพื่อนขอเล่นทุกคนนะฮะ
ขอเล่นคน
ฮะ
ทำไมเพื่อนต้องทำเสียงหล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ
ฮะอะไรนะ เอ้า
ใช่
เสียงหล่อไม่ชอบ เออได้เลยไปไอ้หนูลุยเลยหนูเอ้ยหล่อก็ว่าไม่หล่อก็ว่า ไม่ใช่คนที่ใช่มันก็อย่างนี้แหละ
เฮ้ย ถามจริง
map ไม่โหลด เอ้า เอ้า map ไม่โหลด เอ้า
เอา
เอ้า
เอาแล้วเหรอเอาแล้วทำไมมันอยู่อย่างนี้โคจอ
เอ้า เอ้า เดี๋ยว เอ้า
โคจอ
คืออะไรอะ เอ้า
ลงต้องลง
what เอ้า
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ้า คืออะไร แล้วผมอยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้หาคอนเทนต์แล้วนะ คอนเทนต์มันวิ่งเข้าหา ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวผมจะไปชุบเพื่อนเอง ทำใจแข็งๆไว้ ทำใจดีไว้
โอ๊ย จะพาอีหยังจะพามาอีหยังเดี๋ยวแบบว่า
ออกโคตรพ่อโคตรแม่มันอย่างหมุนอย่างอีปอด